บ้านใหญ่ขนาดนี้แต่แม่งไม่มีแม้เสียงหัวเราะ เฮ้อไปข้างนอกดีกว่า เฮลโหล
ให้นัดวันนี้ไม่มาเจอกันเหรอ
กูอยากอยู่คนเดียวสักพัก
โอเค งั้นเดี๋ยวกูกับไอ้เจไปหา
ไม่ต้องก็ได้
ไม่ไว้เพื่อนก็คือเพื่อน รอพวกกูก่อน
เป็นไงบ้างมึง
เมื่อคืนกูฝัน ฝันว่าพ่อแม่หายไปหมดบ้านเงียบสนิทกูอยู่คนเดียว
ฟังดูโหดวะ
แต่ตลกตรงที่ตื่นมาก็เหมือนฝันนั้นเป็นจริงอยู่แล้วบ้านกูก็เงียบเหมือนเดิม
นัด กูรู้ว่ามึงเจ็บนะ แต่จำไว้นะ ต่อให้ใครไม่เห็นค่ามึงก็ยังมีพวกกูเสมอนะ
ขอบใจพวกมึง ครับพี่เลี้ยงมีอะไรครับ
คุณนัทอยู่ไหนคะ คือพ่อแม่คุณนัทประสบอุบัติเหตุรถชนค่ะ
อะไรนะ
เข้าห้องฉุกเฉินตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะรอดไหม
นัด
เดี๋ยวกูพาไปโรงพยาบาล
พ่อแม่ผมอยู่ห้องไหนครับ
อยู่ที่ห้องฉุกเฉินค่ะ
พ่อแม่ผมเป็นไงบ้างครับคุณหมอ หมอเสียใจด้วยนะครับ คุณพ่อเสียชีวิตทันทีคุณแม่อาการโคม่ายังไม่รู้สึกตัว พ่อแม่ผมยังไม่ได้บอกว่าผมรักพวกคุณเลย แม่ผมโกรธที่แม่ไม่เคยกอดผมแต่ตอนนี้ผมไม่อยากเสียแม่ไป ผมเสียพ่อไปแล้วทั้งๆที่ยังไม่เคยบอกพ่อว่าผมรักพ่อมาก ผมยังอยากได้ยินเสียงที่พ่อแม่ต่อว่า ยังอยากเห็นแม่เดินผ่านผมเหมือนผมไม่มีตัวตน ขอแค่อย่าจากผมไป ผมจะยอมทำทุกอย่าง อย่าทิ้งผมไว้คนเดียว
พวกกูอยู่ตรงนี้กับมึงนะนัด
มึงไม่ได้ตัวคนเดียวไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
กูเคยเกลียดพวกเขาที่ไม่สนใจแต่ตอนนี้กูกลับกลัววันที่จะไม่มีพ่อแม่ กูไม่อยากที่จะเสียพ่อแม่ไปกูกลัวความว่างเปล่าจริงๆว่า
ความรักมันซับซ้อนเสมอ พ่อแม่มึงเขารักมึงแต่อาจจะไม่ได้แสดงออกมา หรืออาจจะยุ่งกับงานจนลืมว่ามึงต้องการอะไร
แต่ถึงพวกเขาจะเป็นยังไงมึงก็ไม่ต้องพิสูจน์ว่ามึงมีค่ากับใคร มึงมีค่ากับพ่อแม่มึงตั้งแต่วันที่มึงเกิดแล้วนะ
ตอนนี้กูกลัวที่จะเสียแม่ไปอีกคนว่า คุณนัทอยู่ไหมครับ ครับครับ คุณแม่คุณพ้นขีดอันตรายแล้ว แต่ยังต้องพักฟื้น และยังไม่อนุญาตเยี่ยมนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ยังให้ผมมีเวลาได้ขอโทษ กูขอบคุณพวกมึงนะที่อยู่กับกูในวันที่แย่ที่สุด และตอนนี้กูก็รู้ตัวเองแล้วว่ากูรักพ่อแม่กูแค่ไหนที่ผ่านกูคิดอะไรอยู่ จนมันสายไปที่กูยังไม่ได้บอกรักพ่อกูเลยแต่กูจะไม่ทำให้สายไปที่กูทำดีและบอกรักแม่